อ่าสวัสดีครับ FC FC ลุงพลป้าแต๋น FC ทั่วโลก พบกับช่องพรชัย หมูกระทะ พอดีเดินมาดูเห็ด โอ้โห ตกใจเลยฮะ FC หลายดอก เดี๋ยวจะให้ FC ดูฮะ นี่ดอกหนึ่งเนี่ย FC นี่อีกดอกหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้อีกฮะ นี่แอบอยู่นี่ครับ FC นี่ครับ นี่ฮะอืมดอกสวยมากเลย นี่ฮะ นี่อีกนี่ฮะ จะให้ดูไกลๆนี่ฮะ นี่ดอกนู่นดอก นี่อีกดอกไอ้อยู่แอบไว้นู่นนะฮะโผล่มานะอันนั้นเน่า นี่ฮะ FC เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับ นี่ฮะ FC นี่ ดอกสวยมาก โอ้โห วางไว้ก่อน นี่ฮะ อุ้ย นี่ครับ FC โอ้โห เน่าหมด ไม่ได้มาดูหลายวัน นี่ เน่าเลยฮะ FC เสียดาย โอ้ยเนี่ยเน่าเลยฮะ มันมีเชื้อ นี่ดอกสวยๆวางนี่ก่อนครับ FC ไม่ได้ดูสองวันครับ นี่ดอก อันนี้เน่าเนี่ยฮะ เน่าหมดเลย นี่ เน่าหมดเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ดู <coughs> เสียดายมาก <coughs> ไม่ได้มาแหวกดู ว่าก่อนฝนตกครับ นี่ดอกเนี่ยฮะ นี่ FC ดอกใหญ่มาก นี่ฮะ โอ้ ดอกสวยเลยครับ FC นี่ สี่ดอกได้มือแล้วครับ หาดู นี่โอ้นี่สองดอก โอ้ นี่ FC ดูขึ้นอยู่นี่ นี่ โอ้ ขึ้นอยู่นี่ มองไม่เห็นดีไม่เหยียบ โอ้ เนี่ยครับ มีเชื้อเข้าก้อน เสียเสียมาทิ้ง เห็ดนางฟ้ามากลายเป็นเห็ดฟางครับ เนี่ย โอ้ยทีเอ้ย ไม่ได้ดูหลายวันนี่ฮะ เน่าหมดเลยเสียดาย เนี่ย นี่ฮะ นี่มีเชื้อเนี่ยฮะ นี่ดอกเล็กๆ FC เห็นไหมครับ เนี่ย สองดอก เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับ ปิดไว้ก่อน อืมโห โอ้งั้นได้หม้อเบลอเนี่ย <coughs> มันเน่าหมดครับ FC เนี่ยครับ โอ้โหเสียดาย เนี่ย เน่าหมดเลย เนี่ยมันเน่าใช้ไม่ได้เลยครับ เสีย ดีเนี่ย โอ้เสียดายมาก เสียดายจริงๆเลยครับ มีไหมเอ่ย โอ้ยหมด ไม่เดินมาดูฮะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย